สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันอุปกรณ์เสริมครับวันนี้ฮะอยากจะสอบถามคุณผู้ชมครับเคยมีปัญหาบ้างไหมครับผมในกรณีที่เราใช้ Facebook มาสักระยะหนึ่งแล้วครับและหลายๆโพสต์ครับบางครั้งเราก็ปรับเป็นสาธารณะบ้างบางครั้งก็เฉพาะเพื่อนบ้างบางครั้งก็เฉพาะฉันบ้างมีความเป็นส่วนตัวแบบนี้ครับแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีฮะคุณผู้ชมมีความจำเป็นที่จะไม่อยากให้ใครก็ตามมาเห็นโพสต์ของคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนฮะไม่ว่าจะกรณีมีปัญหาที่ทำงานมีปัญหาในห้องเรียนมีปัญหากับเพื่อนคนนี้คนนั้นแบบนี้ฮะในชีวิตความเป็นจริงครับและทีนี้ฮะเราอยากจะเปลี่ยนการตั้งค่าโพสต์ของเราทั้งหมดครั้งเดียวให้กลายเป็นเฉพาะเพื่อนเท่านั้นครับผมคือคนอื่นไม่มีสิทธิ์มาเห็นโพสต์ใดๆของคุณผู้ชมทั้งหมดเลยละครับตั้งแต่เริ่มจนจบนะฮะกี่ปีกี่ปีก็ช่างครับกดทีเดียวฮะสามารถที่จะเปลี่ยนโพสต์ทั้งหมดของคุณผู้ชมให้เปลี่ยนเป็นเฉพาะเพื่อนได้ครับมีวิธีทำง่ายๆอย่างที่เท็ดดี้จะบอกตอนนี้ครับ คุณผู้ชมที่ใช้ Facebook มานานๆนะฮะยิ่งหลายๆปีครับก็แน่นอนฮะส่วนใหญ่ก็จะมักจะโพสต์อะไรเยอะแยะมากมายครับแล้วหลังจากนั้นก็มักจะจำไม่ได้ฮะว่าเราเคยตั้งอะไรไว้เป็นสาธารณะบ้างไหมตั้งค่าไว้ให้เป็นแบบเฉพาะเพื่อนบ้างไหมอย่างคลิปวิดีโอนี้นะฮะคุณผู้ชมสังเกตนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้ฮะผมตั้งค่าไว้ให้เป็นโหมดสาธารณะแบบนี้นะครับและวันดีคืนดีฮะผมมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องปิดโพสต์ของผมทั้งหมดให้เป็นเฉพาะเพื่อนเท่านั้นเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวของผมนะครับผมก็จะเข้าไปสู่หน้าแรกของเราฮะจากนั้นเราจะคลิกที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับแตะเข้าไปฮะจากนั้นมาแตะที่คำว่าการตั้งค่าตรงนี้ครับผมจากนั้นฮะให้คุณผู้ชมเลื่อนขึ้นมาครับผมเลื่อนขึ้นมาฮะเลื่อนขึ้นมาครับผม มาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับแตะการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้ครับผมหลังจากนั้นฮะให้แตะตรงนี้ครับดูว่าจำกัดว่าใครบ้างที่สามารถเห็นโพสต์ในอดีตครับจำกัดว่าใครบ้างที่สามารถเห็นโพสต์ในอดีตและเมื่อแตะเข้าไปครับคุณผู้ชมจะเจอกับรายละเอียดที่บอกว่าจำกัดผู้ที่สามารถเห็นโพสต์ในอดีตบนไทม์ไลน์ของคุณได้แต่ตัวเลือกนะครับมีตัวเลือกให้จุดเดียวคือสีแดงๆแบบนี้ที่เขียนว่าจำกัดโพสต์ในอดีตครับเมื่อเราแตะเข้าไปที่คำว่าจำกัดโพสต์ในอดีตนะครับเขาจะให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งฮะว่าจะจำกัดโพสต์ในอดีตทั้งหมดใช่ไหมคุณกำลังจะจำกัดโพสต์ในอดีตทั้งหมดในบนไทม์ไลน์ของคุณครับวิธีเดียวที่จะยกเลิกการจำกัดนี้ได้คือการเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายของแต่ละโพสต์ทีละโพสต์ครับทีนี้ถ้าเรายืนยันนะครับแตะเจ้าตัวสีแดงฮะจำกัดโพสต์ในอดีตครับผมและเขาจะกลับมาสู่หน้าเดิมครับพอเราลองกลับไปดูในส่วนของหน้าแรกของผมนะฮะในส่วนของผมที่เป็นโพสต์ของเจ้าจิ๋วครับผม เราก็จะพบว่านะฮะเจ้าตัวนี้นะฮะเราให้เวลาเขาแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้มันเป็นสาธารณะอยู่นะครับเดี๋ยวเรา refresh แป๊บหนึ่งฮะอยู่ๆมาแล้วมันก็จะกลับเปลี่ยนเป็นเฉพาะเพื่อนเลยเห็นไหมครับเมื่อกี้นะฮะเนี่ยฮะเจ้าตัวนี้ครับจากที่เป็นรูปลูกโลกอยู่นะฮะก็จะกลายเป็นรูปคนที่เขาจะเปลี่ยนโพสต์ทั้งหมดของเราทุกๆโพสต์เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะให้เป็นเฉพาะเพื่อนเท่านั้นครับที่จะมีสิทธิ์เห็นโพสต์ทุกโพสต์ของเราตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันได้และหากเราต้องการแก้นะครับเราก็ต้องมาแก้ไขความเป็นส่วนตัวทีละโพสต์เท่านั้นครับผมทีละโพสต์เลยนะฮะกลับมาเป็นสาธารณะใหม่หรือเฉพาะฉันหรือเพื่อนยกเว้นใครบางคนครับผมคุณผู้ชมต้องมาทำทีละตัวแบบนี้เลยนะฮะถึงจะสามารถเปิดเป็นสาธารณะได้นะครับคุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขโพสต์ต่างๆแล้วนะฮะแก้ไขความเป็นส่วนตัวครับผมวิธีนี้มีประโยชน์และก็มีข้อจำกัดอย่างที่บอกไว้ทั้งหมดนี้ครับหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้ประโยชน์จากการตั้งค่าง่ายๆแบบนี้ครับและส่วนจะกลับไปให้เป็นสาธารณะหรือยังไงต้องไปแก้ทีละตัวทีละตัวอีกครั้งหนึ่งครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ